คำว่าได้ได้ไหมในภาษาเกาหลีนะคะ ก็คือคำว่า 돼요 돼요 แปลว่า ได้ค่ะ ได้ครับนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นการถามเราก็ถามว่า 돼요 돼요 เสียงสูงนะคะ ก็จะเป็นการถามแล้วก็แปลว่าได้ไหม ได้ไหมคะ ซึ่งคำนี้เวลาที่เราได้ยินเกาหลีก็พูดจริงๆนะคะ ก็จะเป็น เทโอ เทโอ อ่าซึ่งจริงๆมันคือ เทโอ ใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาเกาหลีพูดเร็วก็จะเป็นเทมากกว่านะคะ ก็จะเป็น เทโอ เทโอ อ่ะได้เลย ส่วนถ้าเราจะถามว่าทำได้ไหมทำได้ไหมนะคะ ให้ใช้คำว่า 해도 돼요 해도 돼요 อย่างเช่นมีอะไรบ้างถ้าเราจะถามว่าอันนี้ทำได้ไหมคะอ่าเราจะสมมติว่าเราจะทำอันเนี้ยเราจะถามเขาว่าฉันจะทำอันนี้ได้ไหม 이거 해도 돼요 이거 해도 돼요 แปลว่าอันเนี้ยทำได้ไหมคะ หมายถึงว่าถ้าเกิดเราจะทำแล้วเราจะถามเขาว่าฉันจะทำอันเนี้ยได้ไหม 이거 해도 돼요 อันเนี้ยทำได้ไหมคะ จะเป็นการบอกนะคะ ก็บอกว่า 이거 해도 돼요 이거 해도 돼요 이거 해도 돼요 อันเนี้ยทำได้ค่ะ 말해도 돼요 말해도 돼요 อ่ะก็แปลว่าพูดได้ไหมคะ 말해도 돼요 พูดได้ไหมคะ ถ้ายกเป็นการเสียงสูงก็จะเป็นการถามใช่ไหม แต่ถ้าเราจะบอกว่าพูดได้ค่ะ ก็จะเป็น 말해도 돼요 말해도 돼요 อ่ะก็เสียงต่ำลงก็จะเป็นบอกว่าพูดได้ค่ะ 말해도 돼요 พูดได้ค่ะ หรือทำงานได้ไหมอ่าเป็นการถามก่อนเนาะก็ 일해도 돼요 일해도 돼요 일해도 돼요 อ่ะ 일해도 돼요 เป็นการถามเนาะก็แปลว่าทำงานได้ไหมคะ 일해도 돼요 ทำงานได้ไหมคะ ส่วนถ้าเป็นการบอกก็ 일해도 돼요 일해도 돼요 일해도 돼요 เป็นการบอกนะคะ หรือเป็นการตอบเนาะก็แปลว่าทำงานได้ค่ะ หรือจะเป็นการถามว่าจองได้ไหมคะ จองล่วงหน้าได้ไหมคะ ก็ 예약해도 돼요 예약해도 돼요 예약해도 돼요 เป็นการถามเนาะก็แปลว่า จองล่วงหน้าได้ไหมคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นการตอบก็ 예약해도 돼요 예약해도 돼요 예약해도 돼요 จองได้ค่ะ หรือจะเป็นการถามว่าเลิกงานได้ไหมคะ อ่า ก็ 퇴근해도 돼요 퇴근해도 돼요 เลิกงานได้ไหมคะ 퇴근해 แปลว่าเลิกงานนะคะ 퇴근해도 돼요 เลิกงานได้ไหมคะ หรือจะเป็นการบอกก็ 퇴근해도 돼요 퇴근해도 돼요 เป็นการบอกเนาะก็แปลว่าเลิกงานได้ค่ะ อ่า ทีนี้ในการจะใช้ 해도 돼요 ตัวนี้นะคะคำศัพท์นั้นๆนะคะ จะต้องลงท้ายด้วย 하다 ถึงจะสามารถใช้ 해도 돼요 ได้นะคะ อย่างเช่น 말하다 ก็เป็น 말해도 돼요 퇴근하다 ก็เป็น 퇴근해도 돼요 예약하다 ก็จะเป็น 예약해도 돼요.